วันนี้มาเดินโคล ซื้อของเข้าบ้านกัน อืมช่วงนี้บรอกโคลีราคาแพงนะเนี่ย ก็อะโวคาโด ลูกละเหรียญสามสิบก็ถูกนะ เอาไปสองลูกพอ เอารถเข็นมาด้วยจะไม่ต้องหิ้ว มะม่วงเคนซิงตัน ลูกละสองเหรียญห้าสิบ อืม ไม่ค่อยหอมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกของที่ เข้าไมโครเวฟ ก็เหมือนกับอาหารในเซเว่น อยู่ไหน ก็เหมือนกับอาหารในเซเว่น สองกล่องสิบเก้าเหรียญ นี่เป็นพวก high protein พาสต้า ไก่ เน้นไก่ จะเดินไปเอาแครอทหนึ่งถุง เอามาไว้ก่อนไม่รู้จะทำอะไร ถุงนี้หนึ่งกิโลสองเหรียญหกสิบ แตงโมลูกใหญ่มาก โอ้โอ้โห ไม่รู้น่าจะแปดโล นี่ราคาแตงโมโลละสองเหรียญห้าสิบ พวกหอมแดง ค่าครองชีพที่นี่สูงมาก ดูแต่ละอย่างตีราคา โอ้โห นี่ก็มะเขือเทศ โอ้ อาทิตย์ที่แล้วราคายังดีอยู่เลย แตงกวา ชิ้นละเหรียญเก้าสิบ ชิ้นละเหรียญเก้าสิบ โอเค ไปต่อ อันนี้ก็อยู่ฝั่งเนื้อสัตว์ หมูสับ เนื้อสัตว์ แพ็คนี้ สิบเหรียญ สิบเหรียญแพ็คนี้ เนื้อ นี่ก็เป็นหมู หมูมันน้อย แพ็คนี้เจ็ดเหรียญ วันนี้อาหารก็สดอยู่นะ อันนี้เนื้อแกะ เนื้อหมู อันนี้ สิบเก้าเหรียญสามสิบ เอาไปอบได้นะเนี่ย อร่อย นี่ก็เหมือนกัน อันนี้สิบเหรียญ ห้าสิบ มาต้มไก่แล้วจ้า ปีกไก่ แพ็คนี้ห้าเหรียญ เก้าสิบห้าแต่สดนะ โอ้ เดี๋ยวเอาไปทำ อบดีกว่า เอาไปสองแพ็ค เอาไปอบ ใกล้คริสต์มาสแล้ว เราจะเก็บแฮมไว้ไปอบช่วงคริสต์มาสไว้กิน วันนี้ไม่เอาอะไรเยอะ เบาๆ เดี๋ยววันพฤหัสมาช็อปต่อ นี่เอา Greek style อืม อันนี้ดี หรืออันนี้ดี อืม รอบที่แล้วเอาไปมันเปรี้ยวเกิน อืม เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่ง อืม ไม่มีอันที่ชอบ ชอบอันนี้ แต่วันนี้มันไม่ลดราคา ถ้ามาลดครึ่งราคาหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะซื้อ กล่องหนึ่งตั้งสิบเหรียญแน่ อย่างอันนี้จะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระดาษทิชชู่มีอยู่ ซื้อของที่ออสเตรเลียก็จะดูว่ามันลดบ้าง ลดกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังจะไม่ซื้อ คอยสักครึ่งราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยซื้อ ตอนนี้ยังมีอยู่เยอะ เพอ ชิ้น หนึ่งชิ้นก็ประมาณ ยี่สิบแปด เซนต์ อันนี้ถูกที่สุดแล้วยี่ห้อเนี้ย ปกติก็จะใช้ยี่ห้อนี้ นี่ลดนิดเดียวเอง จะมาเอา Scotch Brite ไม่มีอันที่ชอบ โอเค อย่าไปอีกร้านหนึ่ง วันนี้จะมาเอานม จะกินนมอันนี้ ราคานี้ ประมาณลิตรครึ่ง อันนี้ชอบมากเลย นี่ลดราคาลดประมาณหกสิบเซนต์ก็จะซื้อไปสัก สองสามอัน เก็บไว้กินเวลาไม่มีอะไรกิน เหตุจำเป็นจะซื้ออันนี้ไป นมเยอะมากเลย โอ้ นี่ก็มาตู้เย็น นี่กาแฟ กาแฟก็ราคาประมาณนี้ สามเหรียญห้าสิบ อันนี้โปรตีน มาซันชีสลดราคาลดตั้งสามเหรียญสี่สิบ นี่เอาไปขูดไว้กินกับพาสต้า อันนี้ลดราคาจะซื้อ อ่ะ crème brûlée สองอันเจ็ดเหรียญ เดี๋ยวซื้อไปให้เขาหน่อยสองอันเจ็ดเหรียญเอาไปสองอัน โอเค นี่ก็มาฝั่ง Asian อาหาร Asian มีพวกซอส แล้วก็ ตีน้อยก็มี อันนี้ตีน้อย ราคานี้ มีมาม่าด้วย อันนี้ลดราคา ลดไปเหรียญยี่สิบห้า นี่มาม่า แพ็คนี้ อืม วันศุกร์ซื้อไปละ เฮ้ แล้วก็มียี่ห้ออื่นด้วย อันนี้ยี่ห้อของอินโด มีกอเรง แพ็คหนึ่งก็ ถุงหนึ่งหนึ่งเหรียญ อืม อืม มะขามเปียกจ้ะ สำเร็จรูป อ๋อ มีน้ำปลา นี่มีน้ำปลานี่ด้วย นี่ น้ำปลาตาปลาหมึกสีทอง ราคานี้ลดราคาไปเกือบหนึ่งเหรียญแน่ อืม ไม่เอา ยังมีอยู่เยอะ ไม่ค่อยจะใช้ อืม ก็มีกะทิกล่อง แล้วก็มีพวกแกงที่สำเร็จรูปแล้ว แค่ไปโยน มีกะทิข้างใน เครื่องแกง โอ้ มัสมั่น อืม ยี่ห้อมาม่า เฝอ เวียดนามมี เวียดนาม เวียดนาม ผลิตจากไทยนะเนี่ย เฝอ มาม่าจากยี่ห้อ ช่องวิตามินคนเยอะจัง พวกวิตามินทั้งหลายแหละ โห ลดราคาเพียบเลย Self Service ไปเจ็ดสิบสี่เหรียญ มาดูกันว่าซื้ออะไรไปบ้าง เจ็ดสิบสี่เหรียญนะจ๊ะ นม ลิตรครึ่ง สี่ขวด มีใบเสร็จ เจ็ดสิบสี่เหรียญ นมลิตรครึ่งเจ็ด แล้วก็ขนม อันนี้สองอันเจ็ดเหรียญ ก็ frozen spinach นี่เก็บไว้กินใส่ช่องแข็งไว้ ซื้อประมาณสี่อันวันนี้ อืม แล้วอันนี้ก็พามาซันชีสเอาไว้คลุกกับพาสต้า วันนี้ลดราคา อ่า เหลือเจ็ดเหรียญ ลดตั้งสามเหรียญกว่าเนี่ย อืม แล้วก็มีอะโวคาโดสักสองลูก อะโวคาโดลูกละเหรียญสามสิบ มีแครอท แครอทวันนี้ เดี๋ยวกันเท่าไหร่นะสองเหรียญสี่สิบหนึ่งกิโล แล้วก็มี นี้ปีกไก่ สองแพ็ค ปีกไก่สองแพ็ค แพ็คหนึ่งก็อันนี้หกเหรียญเจ็ดสิบ อันนี้ก็หกเหรียญประมาณหกเหรียญ อืมแค่นี้วันนี้ หมดไปละ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่เหรียญ ก็จะพยายามให้ถึงวันพฤหัส ดูก่อน อาจจะต้องซื้อพวก เนื้อแกะอีกสักแพ็คหนึ่ง คอยดู นี่แหละจ้าวันนี้